สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ เมื่อเช้านี้ลุยงานแต่เช้านะคะ ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่ นะคะ ตอนนี้ท่านพ่อก็ คิดว่าจะเอาไปตากที่บ้านนะพ่อ
เออ
ไม่ได้กลัวฝนไม่ได้กลัวอะไรเลยนะคะ เพราะว่า
อยู่นี่มัน
สถานที่ของเรากว้างขวางนะคะ
บางทีเราไม่ได้อยู่นะอยู่นี่
ใช่ค่ะ บางทีเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็อยู่ที่บ้านลูกอยู่ประจำค่ะ ก็เลยจะให้เขาดูแลนะคะ ตากต่อนะคะ จริงๆมันก็มีแห้งบ้างไม่แห้งบ้างเราก็เลยตากให้มันแห้งไปเลยนะพ่อ
อืม
จะได้แบบหายห่วงนะคะ เวลาเราจะเอาไปสีมันก็จะได้แบบสวยงาม ที่บ้านเอ่อปูผ้าวันแล้วใช่ไหม
ปูแล้วแต่ก็เข้าไปปูใหม่มันจะไปดึงน้ำ
อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าไปปู เดี๋ยวเอาค่อยเอาขึ้นทีละน้อย
มันผ้ามันกว้างกว่าเงิน
อ๋อผ้ามันกว้างกว่าบ้านอีก ต้องต้องเอาแบบครึ่งหนึ่งเนาะเอาดึงขึ้นเนาะพ่อเนาะ
ครับเอา
ใช่พับเอา นี่นะคะ โอ้โหนะคะ ได้เยอะอยู่นะคะ เอฟ ซี สีมาแล้วนะคะ ทางนู้นก็สีมาแล้วเป็นข้าวสวยนะคะนี่ ที่ให้พอสีมาห้ากระสอบนะคะหรืออีก เอ่อหกเจ็ดสอบนะคะ ข้าวสวย อันนี้พ่อว่าจะเดินทางไปนครสวรรค์นะ แต่ดูก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าเราตากข้าวแล้วก็เคลียร์เสร็จอาจจะเดินทางเลยนะคะ เนาะพ่อ บ่ายๆนี้ ไปอะไรสักนครสวรรค์
ไปมักนาว
ไปเยี่ยมเพื่อน ไปเอาหมักนาวไปเอาต้นไม้บ่
พิจิตร
ไปพิจิตรอืม ไม่พาไปนอนอะไรนะเขาที่เขาไปนะพ่อ
อืม
อะไรเขาอะไร
เขาพ่อบ่
เขาขอ
อยากไปบ่
อืม
อยากไปบ่
จะถึงเมื่อคืนนี่น่ะ
เอ้ย ว่าถึงก็นอนบ้านไร่นี่นะ
<laughs> เดินทางตอนกลางคืนก็สะดวกอยู่มั้ง
เราก็ชินทางเลย
แต่เราไม่รู้เนาะ ไปแต่เช้าเอาบ่ ดูก่อนเนาะ ปักหมุดเอาเลย พิจิตร เดี๋ยวค่อยดู อันนี้กี่รอบพี่จะเอากลับนะ รอบเดียวหมดบอ
เอามันหมดเอาหมดแล้ว
อ๋ออ่ะค่ะถ้ารอบเดียวหมดก็เอาไปเลย แข็งแรงอ้าวถุงเป็นลมแล้วเหรอลูก วันนี้ไม่ได้กรีดยางก็เป็นลมซะแล้วค่ะ เอฟ ซี ไม่รู้ไปคาบอะไรมานี่กระปงกระป๋อง หลับปุ๋ยเลยค่ะ ต้องทำแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ถ้ารอเมื่อคืนนี้ถ้าเราไม่ได้เอาเข้าลานเนี่ยโห เละเลยมาพ่อ ฝนตกกี่ทุ่มนะเมื่อคืนนี้สี่ใช่ไหม
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มนะคะจนโอเปียกกว่าวันถัดไปอีกนะคะตื่นขึ้นมาแล้วโอ้ค่ะ เอฟ ซี นะคะ ดูดินนะคะดูดิน นี่ไม่ต้องเลยนะคะ เอฟ ซี ไม่ต้องรดนงรดน้ำอะไรเลยนะคะเพราะว่า ฝนตกแรงค่ะเมื่อคืนแล้วก็นานด้วยนะคะโอ้ยเปียกแท้ค่ะนี่ ชุ่มเลยถ้าเราจะหยอดก็ได้เลยนะคะนี่เมล็ดทานตะวันก็โอ้โหขนาดมอไซค์ยังหล่มเลยค่ะนี่ เอฟ ซี โอ้ย มาสร้างวาแถวแบบนี้เนาะ นี่นะคะบรรยากาศของเราก็ สายแล้วค่ะสามโมงกว่าแล้วนะคะพอดีตากข้าวแต่ถ้าตากเท่านี้ตากไม่ได้ต้องเอาไปตากที่ปูนซีเมนต์ที่บ้านนะคะเขาเรียกว่าปูนนะคะลานนะคะที่บ้าน ทางนู้นนะคะเพราะมีลูกชายนะคะคอย ดูแลนะคะเพื่อนก็จะพากันเกลี่ยซะนะคะแดดก็จะสาดมาภาคบ่ายนะคะ อันนี้ก็ตากลมไปก่อนนะคะช่วงเช้าสายๆบ่ายๆนี่ก็รับแรงแดดเต็มที่ค่ะบ้านคุณแม่ค่ะไม่ต้องกลัวฝนกลัวอะไรนะคะ ตากเลยนะคะ โอ้โหแข็งแรงคุณพ่อแข็งแรง ยากน้ำแต่ฟางกองนั่นแหละพี่น้องเอ๋ยเห็นไหมฟางนะคะนะ เมื่อเช้านี้ปั่นก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะเพราะว่ายุ่งนะคะทุกคน เพราะว่าคนงานก็มีเฉพาะครอบครัวนะคะ นี่ อ้าวฮึบนะคะสามแถวป่ะพี่ จัดน่าจะได้อยู่สามแถวนะคะถุงเอ้ยถุงถุงเอ้ยถุงโอ้โห สีไว้แล้วค่ะนะคะแต่ว่าข้าวเหนียวเนี่ยก็เดี๋ยวดูก่อนนะคะอาจจะเอาของสาปานก่อนนะคะเพราะว่าของคุณแม่นี่ก็ยังไม่แห้งก็อยากจะให้แห้ง จะรอข้าวแห้งก็จะไม่ได้ไปพอดี นี่นะคะ เป็นแถวเลยไปก็เทนะคะแล้วก็เป็นสอบเป็นสอบไป เดี๋ยวเราก็คงกลับไปเทนะคะที่บ้านอีกรอบ วันนี้เห็น พี่ชายพ่อก็มามัดแล้วมั้งเพราะว่ารอไม่ไหวแล้ว เนาะแต่เขาคนเยอะทำยังไงก็ได้นะคะ มาแล้ว พี่ชายพ่อมามามัดข้าววันนี้นะคะ โอ้โหเหลืออีกกี่แถวสองแถวนะคะ เก่งมากเดี๋ยวถ้าไปที่บ้านก็ให้ลูกชายเอาลงช่วยมันจะได้เร็ว ถ้าถ้าเขามานี่เขาก็ว่าให้เขาถ่ายแล้ว เอฟ ซี เอ้ย นี่แหละเนาะ โอ้ถุงจะกลับด้วยไหม สงสัยจะไม่ไม่กลับหรอกเพิ่นหลับแล้วนะคะ นี่ค่ะกองฟางของเราเดี๋ยวเราไปดูนะคะทุกคน ต้นไม้หายห่วงเลยนะคะไม่ต้องห่วงต้นไม้แล้วสวยมากเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเย็นๆนี้ว่าจะให้เขายกกระท่อมขยับมาด้านนี้อยู่ค่ะนะคะมันใกล้กองฟางเกิน ก็เผื่อเขาจะมาอัดเนาะ นี่นะคะก็ก็ดีเหมือนกันถ้าเรากองขยับเข้าไปอีกนิดหนึ่งมันก็สวยนะคะเป็นธรรมชาติดี แต่ถ้าว่ามันใกล้นะคะ <laughs> บ้าน บ้านไอ้มาไอ้หญ้าก็ไม่ได้นะคะเราต้องยกหญ้าออกจากฟางเพื่อจะขนฟางมันก็จะช้านะคะ โอ้ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ เอฟ ซี มันก็เข้ากันเนาะกับกระท่อมไม้ไผ่น่ะ <laughs> โอ้ยคักหลาย นี่ค่ะอากาศก็ ดีนะคะวันนี้นี่ค่ะไม่ตกนะคะทุกคนท้องฟ้าโอ้โห มาแกล้งกันซะงั้นแล้วนะคะนี่ มาแกล้งกันซะแล้วก็ไปแล้วค่ะฝนนะคะโอ้ย ได้เฮ็ดใส่คนแล้วก็ดีใจเนาะพายุนี่ก็ดี ดีนะที่คุณไม่เอาเข้าเอ่อทันนะคะเมื่อวานนะคะถ้าไม่งั้นก็โอ้ย เละเป็นโจ๊กอีกแล้วค่ะนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไป ตากที่บ้านนั่นเองนะคะโอ้โหเต็มรถแล้วนะคะ ขึ้นมอได้หรือเปล่า ขึ้นเขาได้หรือเปล่าคะพี่ อืมเก่งเนาะวิโก้ซะอย่างวะ วิโก้วิโก้นะคะ ใส่ได้เยอะเลยค่ะนะคะนี่โอ้ยเหมือนจะเบานะพอทำนะ <laughs> เหมือนจะเบา เร็วมากนะคะทำงานเหมือนนินจา เพราะว่ารถปั่นก็มาตั้งแต่เช้าเลยนะคะลืมตาขึ้นมาก็ปั่นเลย อือหือ สุดยอดสุดยอด ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะไม่ว่าจะช่วยสนับสนุนนะคะกระบอกนะคะหรือว่าให้คุณแม่ไหว้นะคะหรือว่ารำต่างๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ดูคลิปนะคะดูโฆษณาแล้วก็ขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนสินค้าลุงป้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ